SLN Facts for Football วันนี้ขอเสนอชาลเก้04 จากลีกสูงสุดที่อาจคืนสู่สามัญ ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ หากจะพูดถึงสโมสรในบุนเดสลีกาที่อยู่ในความทรงจำ เชื่อว่าบรรดาคอบอลเยอรมันก็น่าจะมีชื่อของชาลเก้04 เป็นหนึ่งในสโมสรเหล่านั้น ซึ่งใครจะไปคาดคิดว่าในปัจจุบันนี้จากทีมฟุตบอลระดับกลางค่อนไปหัวตาราง คอยปั้นดาวรุ่งให้กลายเป็นซุปตาร์มาแล้วมากมาย กลายเป็นทีมที่ขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรง ชนิดที่ว่าหากพวกเขาพลาดท่าตกชั้นลงไปในลีก้า 3 อาจจะทำให้ชาลเก้04 ถึงขั้นถูกยุบทีมเป็นการถาวร ในอดีตสโมสรชาลเก้04 เป็นหนึ่งในสโมสรของเยอรมันที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก จากการคว้าแชมป์ลีกสูงสุด 7 สมัย บอลถ้วยเดฟเบโพคาว 5 สมัย DFL ซุปเปอร์คัพ 1 สมัย และเกียรติประวัติที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาในระดับทวีปคือการคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกมาครอง 1 สมัยในปี 1997 หลังผ่านพ้นช่วงปี 2000 เป็นต้นมา แม้ความสำเร็จของสโมสรจะไม่ได้เยอะมากมายเหมือนครั้งอดีต แต่ชาลเก้04 ก็ถือเป็นทีมที่มีเสน่ห์มากๆทีมหนึ่งในบุนเดสลีกา ถึงขั้นที่มีสุดยอดตำนานแดนกระทิงดุอย่างราอูล กอนซาเลส ตัดสินใจย้ายมาค้าแข่งกับทัพราชันสีน้ำเงิน แถมในช่วงเวลานั้นชาลเก้04 ก็ได้เริ่มมีการปลุกปั้นแข้งดาวรุ่งขึ้นมาใช้งานหลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นมานูเอล นอยเออร์ เมซุต เออร์ซิล เบเนดิก โฮเวเดส ราฟามัน โจเอล มาติป ยูเลน ดรักสเลอร์ ทิโล เคเรอร์ เลโรย ซาเน่ และเวสตัน แมคเคนนีเป็นต้น ซึ่งบรรดาดาวรุ่งที่พวกเขาผลักดันขึ้นมาต่างก็ทำผลงานได้อย่างเข้าตา ก่อนจะมีสโมสรตัวท็อปทั่วยุโรปเข้ามาจับจอง และขายผู้เล่นเหล่านี้ออกไปทำเงินให้กับสโมสรได้อย่างมหาศาลหลายร้อยล้านยูโร จนมาเข้าสู่ช่วงกลางปี 2018 จู่ๆผลงานของทีมก็ตกลงไปอย่างน่าใจหาย เป็นผลมาจากฟอร์มภาพรวมของทีมที่ไม่ค่อยดี ส่งผลต่อรายได้หลักของสโมสรที่เข้ามาค่อนข้างน้อย แถมณเวลานั้นดาวรุ่งที่พวกเขาปั้นมาหวังจะขายทอดตลาดก็เริ่มทยอยหมดสัญญาออกไปหลายคน หลังจากที่ปล่อยนักเตะเก่าออกไป คนใหม่ที่เข้ามากลับไม่สามารถทดแทนคุณภาพได้ดีเหมือนเก่า กระทบต่อผลงานของทีมที่ก็หล่นลงมาอยู่ท้ายตาราง กลายเป็นวนลูปอันตรายที่ค่อนข้างน่ากังวลสำหรับทีมอย่างชาลเก้04 อีกทั้งถ้าเราเจาะลึกลงไปที่ตัวเลขหนี้สินของสโมสร อ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ Football Finance จะพบว่านับตั้งแต่ปี 2012 ถึงปี 2018 ชาลเก้04 มีตัวเลขหนี้สินอยู่ที่ประมาณ 175-210 ล้านยูโร ส่วนฝั่งของผลประกอบการรายปีถ้านับในช่วงเวลาเดียวกันคือ 2012 ถึง 2018 จะเห็นว่าชาลเก้04 มีตัวเลขรายรับประมาณ 190-350 ล้านยูโร ต่อให้ตัวเลขขาเข้าจะดูสูงไม่ใช่เล่น แต่หากนำรายจ่ายทุกภาคส่วนเข้ามาตัดทอนกันเท่ากับว่าชาลเก้04 มีผลประกอบการเป็นบวกไม่ได้เยอะมากมายถึงขั้นแต่หลักร้อยล้านยูโร แถมในบางปีชาลเก้ก็มีตัวเลขติดลบขาดทุนด้วยซ้ำไป ขณะที่สโมสรกำลังกลุ้มใจกับตัวเลขการเงินที่เริ่มตัวแดง จู่ๆก็มีปัจจัยภายนอกเข้ามาซ้ำเติมดับอนาคตพวกเขาไปอีก เพราะในปี 2020 การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างทำให้หลายกิจการทุกภาคส่วนต่างก็มีตัวเลขขาดทุนอย่างมหาศาล ไม่เว้นแม้แต่สโมสรฟุตบอลชาลเก้04 ที่พอมีโรคโควิด -19 เข้ามาทุกอย่างก็หยุดชะงัก รายรับที่เคยได้จากตั๋วแฟนบอลก็หดหาย รายได้จากสปอนเซอร์ที่เคยได้ก็ลดน้อยลง สวนทางกับจำนวนรายจ่ายที่ยังคงที่หรืออาจจะเพิ่มมากขึ้น โดยหลังจากประสบปัญหาโควิด -19 ทำให้ในปี 2020 ชาลเก้04 มีรายรับอยู่ที่ประมาณ 174.66 ล้านยูโร แต่พอหักลบกับรายจ่ายกลับกลายเป็นว่า ผลประกอบการของชาลเก้มีตัวเลขติดลบมากถึง 52.61 ล้านยูโร ถือเป็นตัวเลขขาดทุนที่หนักสุดในประวัติศาสตร์ของชาลเก้04 เลยก็ว่าได้ ส่วนเรื่องผลงานในสนาม ชาลเก้04 ก็มีผลงานที่เข้าขั้นวิกฤต โดยเฉพาะในฤดูกาล 2020-21 ส่งผลให้ชาลเก้04 รั้งบ๊วยด้วยการจบอันดับที่ 18 ของตาราง พลาดท่าตกชั้นเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 30 ปี ฤดูกาล 2021-22 พอพวกเขาตกชั้นไปเล่นในบุนเดสลีกา 2 ทีมอย่างชาลเก้04 ก็ได้พยายามทุ่มเทอย่างเต็มที่ เดินหน้าคว้าชัยและเก็บแต้มอย่างต่อเนื่อง จนในท้ายที่สุด ราชันสีน้ำเงินก็ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง โดยการจบอันดับที่ 1 ของตาราง พร้อมกับเลื่อนชั้นขึ้นสู่บุนเดสลีกาในฐานะของแชมป์ลีกรอง แต่พอเข้าสู่ฤดูกาลถัดมา ชาลเก้04 ที่คุณภาพตัวผู้เล่นไม่ได้โดดเด่นเหมือนเก่า ก็ทำให้ผลงานการลงแข่งกลับมาย่ำแย่อีกครั้ง แม้จะมีการปรับเปลี่ยนเฮดโค้ชไปถึง 3 รอบ แต่สุดท้ายผลงานก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะกระเตื้องขึ้น อีกหนึ่งปัจจัยที่คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อย คือก่อนหน้านี้เกิดสงครามความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนทำให้ชาลเก้04 ออกมาแสดงจุดยืนเคียงข้างฝั่งยูเครน ซึ่งพวกเขาก็ได้ตัดสินใจยกเลิกสัญญากับสปอนเซอร์คาดหน้าอกเสื้ออย่างก๊าซพรอม บริษัทพลังงานสัญชาติรัสเซียที่เคยสนับสนุนพวกเขามาตั้งแต่ปี 2007 และด้วยการแยกทางกับสปอนเซอร์รายใหญ่ แน่นอนว่ารายได้ของสโมสรก็ลดลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยตัวเลขที่ก๊าซพรอมให้เงินสนับสนุนกับสโมสรนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 10-13 ล้านยูโรต่อปี ส่งผลให้ชาลเก้04 ก็ยิ่งขาดรายรับหนักเข้าไปใหญ่ และด้วยปัญหานานับประการที่เกิดขึ้น ก็ทำให้ทีมอย่างชาลเก้04 กลับเข้าสู่สภาวะทรุดตัวอีกครั้ง ท้ายที่สุดทัพดิโคนิชบลาวน์ก็จบด้วยอันดับที่ 17 ของตารางทำให้พวกเขาต้องตกชั้นกลับไปที่บุนเดสลีกา 2 เหมือนเดิม จนมาถึงฤดูกาลนี้ 2023-24 ชาลเก้04 ที่สภาพคล่องยังไม่ฟื้นตัว ก็ยังคงมีผลงานที่ย่ำแย่อย่างต่อเนื่อง มีการเปลี่ยนแปลงกุนซือมาแล้วถึง 3 ครั้ง เริ่มจากโทมัสไฮส์มาเป็นมัทเทียสคอยเซอร์ และคนล่าสุดที่คุมทีมในตอนนี้คือคาเรลเกราตส์ซึ่งณปัจจุบันนี้ชาลเก้04 ยังคงอยู่ในโซนท้ายตาราง มีแต้มห่างจากโซนเพลย์ออฟหนีตายอย่างอันดับที่ 16 ของไกเซอร์สลอเทนอยู่เพียงแค่ 4 แต้มเท่านั้น ซึ่งพอมีโอกาสอยู่ไม่น้อยที่ชาลเก้04จะพลาดท่าตกชั้นไปยังลีก้า 3 อยู่เหมือนกัน อย่างไรก็ตาม ในกรณีที่แย่สุด หากชาลเก้04เกิดตกชั้นลงไปเล่นในลีก้า 3 ก็มีทีท่าว่าอาจจะหนักขั้นสุด เมื่อมีบทวิเคราะห์จาก Sky Sport เยอรมันที่ออกมาคาดการณ์ว่า หากทีมตกชั้น ชาลเก้04จะไม่สามารถลงเล่นในลีก้า 3 ได้ เนื่องจากสโมสรมีหนี้สินรวมอยู่ตอนนี้ที่ประมาณ 165 ล้านยูโร อาจส่งผลให้พวกเขาถูกยึดใบอนุญาตการแข่งขัน และจะร้ายแรงถึงขั้นถูกยุบทีม ต้องลงไปเริ่มต้นใหม่ในลีกสมัครเล่น แบบที่ไม่สามารถใช้ชื่อสโมสรชาลเก้04ได้อีกต่อไป จากปัญหาที่มาในหลากหลายรูปแบบ ทั้งผลงานการแข่งที่ย่ำแย่ การปล่อยผู้เล่นดาวรุ่งมากเกินไปจนทดแทนไม่ทัน การบริหารสภาพคล่องทางการเงินที่ไม่ค่อยดี ซ้ำร้ายด้วยเรื่องของปัจจัยภายนอก ไม่ว่าจะเป็นการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 หรือการก่อสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน เหตุผลเหล่านี้ก็ได้ทำให้ทีมอย่างชาลเก้04ที่ในอดีตคือหนึ่งในท็อปทีมของเยอรมันกลับกลายเป็นทีมที่อนาคตมืดมัวแถมฟื้นตัวค่อนข้างยาก ทั้งนี้ในอนาคตชาลเก้04จะสามารถแก้ไขวิกฤตและผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากก่อนจะ comeback กลับมาเป็นราชันสีน้ำเงินที่สง่างามอีกครั้งได้หรือไม่ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ